ไปนั้นก็ได้
เจ้าของร้านก็ที่เป็นเกาหลีเขากินทุกวันเลยไม่เบื่อ
โอ้โห
ร้านพรเจริญไทยฟู้ดเปิดให้บริการแล้วด้วยอาหารไทยและอาหารอีสานรสเด็ดจัดจ้านถูกปากคนไทย ร้านอยู่ที่นนคงคงดัน เมืองแทกู ประเทศเกาหลีใต้ ติดต่อได้ทั้งไลน์และเฟซบุ๊กเจริญพรอาหารอีสาน หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 01056975299 สั่งเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมมาบุกครัวของ ร้านพรเจริญครับวันนี้เราจะมา สัมภาษณ์แบบกระทบไหล่ของพ่อครัวที่นี่นะครับ ว่า เขาจะ มีขั้นตอนในการทำอาหารแบบ ให้แบบถึงพริกถึงใจถึงรสชาติที่แบบว่าสุดยอดจริงๆเราจะต้องไปพิสูจน์กันครับว่า
แม่จ๋า พี่ขอข้าวหน่อย
พ่อครัวคนใหม่ของเรามาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์สดกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังจะทำข้าวผัดสับปะรด
ข้าวผัดสับปะรดโอ้โหน่า รับประทานน่ากิน ว้าวเป็นตาแสบนะพี่น้องเนาะ มาดูขั้นตอนในการทำข้าวผัดสับปะรดกันครับว่า เขาจะมีวิธีการทำแบบไหน
รอก่อน
นะพี่น้องเนาะอ้าว
พอแล้วครับอ๋อ
เชฟจากที่ไหนครับ
เป็น คนจังหวัดเลย
จังหวัดเลยเนาะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
นิกครับ
คุณนิกโอ้โห คุณนิกกี้อ๋อคุณนิกกี้แบบว่า ตอนนี้ มีสถานะเป็นนสหรือว่าเป็นนางครับ
เอาเป็นสองเพศดีกว่าเนาะ
สองเพศ
เออตรงดีไหมอ่ะ ตรงดีนะ
คุณจะทำข้าวผัดสับปะรด
ข้าวผัดสับปะรด
ใส่อะไรบ้างครับ อันดับแรกก็คือข้าว คำว่า ข้าวผัดต้องมีข้าวเนาะ
ต้องมีข้าวมีสับปะรด
ต้องมีข้าวครับ มี
มีลูกเกดเม็ดมะม่วง
สับปะรดลูกเกดเม็ดมะม่วง
บักนัดค่ะ
แล้วก็ใส่นี่คือแครอท
แครอท หอมใหญ่
เนี่ยหอมใหญ่ หอมใหญ่โอ้โหใส่อย่างนี้เลย
ต้องเครื่องต้องถึง
แล้ว เอาไป ค่อยเอาไปผัดรวมทีเดียว
ใช่ครับ
เขาจะเตรียมของให้หมดเลยใส่รวมกันทีเดียวเลยนะครับ
ต้องรอเตรียมของก่อน
ครับคอยสังเกตการนะครับ ใครที่มี ใครที่อยากจะลองทำลองหัดทำที่บ้านก็ลองทำดูได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลาครับ ขอเรียนเชิญท่านแวะมาที่ไหนครับ
ร้านพรเจริญ
พรเจริญ
ร้านพรเจริญเนาะถ้าหากคุณไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมของคุณยุ่งอยู่กับงานครับคุณก็ต้องเนี่ยเลย ขอแนะนำให้ท่านแวะมา ทานของ
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมสับปะรดก่อน
โอ้ ของแท้เลย ของแท้ที่ ร้านพรเจริญกันเลยเนาะ นี่สับปะรดแบบสดๆแบบสดๆครับพี่น้องครับ สับปะรดนี่เราปลูกที่เกาหลีหรือเปล่าครับ
สับปะรดนี้น่าจะเกาหลีนะ
ฮะ
กล่องค่ะปลูกในกล่อง
นำเข้านะ น่าจะนำเข้า น่าจะนำเข้ามาจาก
สับปะรดต้องแลกก่อน
ประเทศไทยหรือเปล่าน่าจะเป็นประเทศ ก็มีหลายประเทศเนาะแต่ว่าเราไม่รู้แน่น่าจะเป็นประเทศไทยนั่นแหละ ขั้นตอน พูดหน่อย
ขั้นตอนต้องเอาเนื้อสับปะรดออกมาก่อน
เอาเนื้อสับปะรดออกมาก่อน
แล้วก็มาแต่ง
ใส่เยอะไหมครับสับปะรดเนี่ย
สับปะรดใส่แค่นี้ครับแต่อันนี้มันเป็นเนื้อที่ว่าเราต้องแต่งจาน
อ๋อมาแต่งจานด้วย
ใช่
ครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมครับพี่น้องครับ ซึ่ง จะเป็นหน้าตายังไงนั้นเรามาสัมผัส โอ้ขั้นตอน มันน่าจะยุ่งยากมากนะครับ
ยุ่งยากครับ
ครับยุ่งยาก ถ้าใครมีเวลานะครับมีเวลาทั้งวันวันหยุดอะไรเนี่ยคุณก็ลองทำกินดูที่บ้านก็ได้นะครับดูขั้นตอนก็คือ
เราก็จะ
เดี๋ยวเราจะใส่วิธีการทำ ลงในใต้คลิปให้ด้วยนะครับใครคอยติดตามชม กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันเด้อสำหรับ ช่องทองคำ Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน
สับปะรดมันก็จะเรียงกันแบบนี้
นี่ฝีมือโอ้โห เขาทำแบบเมนูใหญ่มากนะฮะเนี่ยไม่ธรรมดาครับโอ้โหน่าจะ
เปิดตัวดูดให้หน่อยจ้า
นี่คือสับปะรดที่เราเตรียมไว้ คือ พอดีเราผัดข้าวเสร็จเราก็จะมา เอามาเสิร์ฟลงตรงนี้นะครับอันนี้คือ จานที่พร้อมที่จะเสิร์ฟนะฮะ ครับมาดูกันครับ ครอบครัวของเราใส่อะไรไปบ้างครับ
ใส่ไข่ใส่กุ้ง
ใส่ไข่ใส่กุ้ง ลงไป อย่าลืมใส่น้ำมันด้วยนะ
อย่าลืมใส่ใจ
โอ้ใส่ใจลงไปด้วยเชฟเขาบอกใส่ใจลงไปด้วย ครับดูลีลาดูลีลาเขาครับ ดูลีลาครับโอ้โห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 ถ้าคุณไม่ ชำนาญจริงๆนะครับคุณอย่าไปทำนะครับเดี๋ยวไม่ได้กินนะฮะ
ได้กินอยู่ ไม่อร่อย จริงๆมันต้องมีขวดนะแต่เราไม่ยังไม่ได้ขวดเพราะว่า
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ ผัดสับปะรดนี่ข้าวผัดสับปะรดนี่ต้องใส่ผงกะหรี่ด้วย
อุ้ยอย่าพูดว่ากะหรี่แล้วเราใส่เรนู
เรนูเหรอ มันไม่ใช่ไม่เพราะมันเป็นศัพท์เฉพาะของการทำอาหาร มันไม่ได้ตรงนั้น ประเทศเกาหลีเขาก็ว่ากะหรี่เหมือนกันนะ ไอ้ญี่ปุ่น เวียดนามก็ว่ากะหรี่เหมือนกันนะ ผงกะหรี่ เพราะเป็นศัพท์สากลครับเป็นศัพท์สากล ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้วครับพี่น้อง หาอีกจะข้าวหนึ่งดื้อ เป็นไงครับแซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บแล้ว
หวานนิดนึง
เอาใส่หวานน้ำ โอ้
อันนี้ไม่ใช่ชูรสนะน้ำตาลนะ
น้ำตาล หวานคือคนเห็ดเนาะ
หวานครับ
<laughs> เต้นจักบาทเนี่ยเชฟ เต้นน้ำแม่
หวยเขาสิตกใจหรอก
<laughs> ต้องมีลีลาหนึ่งเนาะ ครับ ก็เป็นเชฟที่ผ่าน เรียกว่า
ขอถ้วยครอบหน่อย
ทำงานโรงแรมมาหลายที่เหมือนกันนะครับแต่ว่า
ช่วยครอบหน่อยจ้ะ
ชั่วโมงนี้ก็มาอยู่ที่เกาหลีนะฮะเกาหลีใต้ฮะ
จ้า
เมืองแทกู มาอยู่เมืองแทกูมาอยู่ร้านพรเจริญโอ้ครับก็
ยัง
ขอฝากไป ยัง พี่น้องที่ยังไม่เคยชิมฝีมือไม่เคย ทานฝีมือของ เชฟ อะไรนะชื่ออะไรนะ นิกกี้ เชฟนิกกี้นะครับลองนะครับลองมาทานดู ลองมาชิมดูนะครับ คุณนิกกี้ ใส่ทั้งใจใส่ทั้งฝีมือโอ้โหเต็มสูตรจริงๆครับ พร้อมที่จะให้ท่านได้พิสูจน์ฝีมือนะครับอย่าลืม มาลองกันดูครับนี่คือหน้าตาที่ หน้าตาก็คือโฉมหน้าของข้าวผัดสับปะรดโอ้โหสำเร็จแล้วครับ ออกมารูปแบบนี้ครับ มันน่ากินจริงๆพี่น้องครับ มันน่ากินจริงๆโอ้ เอ้ยเป็นยังซีบัว
เครื่องประดับนิดนึง
โอ้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จโอ้โหขนาดยังไม่เสร็จยังน่ากินขนาดนี้ โอ้ ปาติโถ บ่เคยเห็นจักเทีย ไม่รู้จะอุทานภาษาไหนดีภาษาเกาหลีเขาว่าไง ไอ้คู ไอ้คู
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ครับโอ้โหครับเสร็จแล้วครับ
ข้าวผัดสับปะรดของเรา
เป็นหน้าตาอย่างนี้ โอ้เข้ากล้องด้วยครับมา นี่ครับนี่
นี่ค่ะน่ากินไหมคะ
ก็คือคุณพรนะครับคุณพรปาติตังนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ
เจ๊จับ
มาชิมดูนะคะเจ้าของร้านชิมแล้วอร่อยมากค่ะ
ปลายไปนั้นก็ได้
เจ้าของร้านที่เป็นเกาหลีเขากินทุกวันเลยไม่เบื่อ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะคะเชิญหน่อยค่ะ
อันนี้เฮ็ดยังนี่เฮ็ดยังนี่
อันนี้หอยแครงไม่ใช่หอยหายค่ะ
เอา มันแข้งบ่คือหงายหงายกับแข้งอะไรดี
ฮะ
หงายกับแข้ง
หงายเหรอนอดี
ฮะ
หงายมันดี
แม่นบ่ ความมาจักดี
บ่อยากว่าจะตกมันยังไงอ้ายนี้ไปยังไง
แซ่บบ่ สุดยอดมันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง ทั้งอ่อนทั้งแซ่บ น้องหนิงน้องหนิงชิมหน่อย
แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ
แซ่บจังไหนมาตั้งได้กินอยู่
เอาแซ่บกินแล้วเนาะคำหนึ่ง แซ่บจ้ะสมคำเดียวนี้เนาะ
โอ้ยรสชาติแซ่บว่าซั่นหน้าตาก็เป็นตากิน นะครับเนาะเอา ฝากโปรโมทหน่อยฝาก เชิญชวนหน่อย
ตำปลาตำหยังกระแซ่บจ้ะ
มาชิมดูนะครับที่
ร้านพรเจริญ
พี่น้องครับ สำหรับ คลิปวิดีโอของทองคำ Channel วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับ